กลับมาในช่วงสุดท้ายรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะคุณผู้ชมในช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวเทคโนโลยีที่มีความทันสมัยและสามารถดาวน์โหลดมาใช้ในคอมพิวเตอร์หรือมือถือเราได้นั่นก็คือแอปพลิเคชันเรียกช่างของกรมโยธาธิการและผังเมืองไปติดตามกันได้ในช่วงของจับกระแสเกษตรเลยค่ะ
อืม เฮ้ยน้ำท่วม เฮ้ยก๊อกแตกทำไงเนี่ยเฮ้ยน้ำจะท่วมไหมอ่ะน้ำจะท่วมบ้านไหมอ่ะ เฮ้ย น้ำท่วม ทำยังไงดี เฮ้ย พี่ปีใหม่คะ พอดีที่บ้านหนูอะก๊อกน้ำแตกพี่พอจะมีช่างแนะนำไหมคะพี่
หาช่างซ่อมเหรอ ไม่ยากเลย ลองใช้แอปเรียกช่างของกรมโยธาธิการและผังเมืองดูสิ
แล้วทำยังไงอะคะ
นี่ก็แค่เข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมโยธาธิการและผังเมืองนะ แล้วก็คลิกที่แอปเรียกช่างตรงนี้ได้เลย แบบนี้แล้วก็คลิกปุ่มค้นหาช่าง จากนั้นก็ใส่ข้อมูลในการค้นหาช่าง อยากได้ช่างซ่อมก๊อกน้ำใช่ไหมนี่ก็พิมพ์ได้เลย ช่างซ่อมก๊อกน้ำนี่ จากนั้นแอปเนี่ยก็จะแสดงรายละเอียดของช่างขึ้นมาให้เราเลือกได้เลยนี่เห็นไหม แอปนี้เนี่ยก็จะมีรายละเอียดของช่างไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลที่อยู่ประเภทงานช่าง แล้วก็มีเบอร์โทร เวลาทำการ รวมถึงมีประสบการณ์การทำงานให้เราพิจารณาด้วย และที่สำคัญก็ยังมีวงเงินการรับงานอีกด้วย เราพอใจราคาไหนก็เลือกช่างคนนั้นได้เลย ดูดิคนไหนดี คนนี้ไหม
ค่ะค่ะ
มาโทรเลยโทรเลย
โทรเลยนะคะ
ฮัลโหลสวัสดีครับช่างนุครับ
ฮัลโหลค่ะช่างนุใช่ไหมคะ
ครับผม
ว่างไหมคะที่บ้านก๊อกน้ำแตกอะค่ะรีบมาเลยนะคะหมู่บ้านนิเวศค่ะ
ครับได้ครับ
โอเคค่ะรออยู่นะคะพี่
ครับผมสวัสดีครับ
ว่างใช่ไหม
ค่ะเรียบร้อยค่ะ
โอเค หรือว่าครั้งหน้านะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอยากจะหาช่างซ่อมอะไรอีกเนี่ย ก็สามารถใช้โทรศัพท์มือถือสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ค้นหาได้เลย อืม
ง่าย
ใช่ จำไว้เลยว่าแอปเรียกช่างจ้ะ
โอเคค่ะ
อืมใช่ใช่ใช่
สวัสดีค่ะช่างหนูใช่ไหมคะ
ใช่ครับยินดีให้บริการครับ เรียบร้อยแล้วครับ
อืมเยี่ยมเลยค่ะพี่
คราวหน้ามีปัญหาเรื่องซ่อมแซมบ้านอย่าลืมเรียกใช้งานผมผ่านแอปเรียกช่างนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะครับถ้าท่านมีปัญหาเรื่องของการหาช่างในการมาซ่อมแซมบ้าน หรือต่อเติมบ้านหรือซ่อมแซมงานต่างๆที่อยู่ภายในบ้านเนี่ยนะครับแล้วไม่รู้จะหาช่างที่ไหนเนี่ยขอให้คลิกมาที่แอปพลิเคชันของกรมโยธาธิการและผังเมือง แอปเรียกช่างนะครับ ซึ่งในนั้นก็จะมีช่างในหลาย ๆ สาขาหลาย ๆ ประเภทด้วยกัน เรียกช่างเป็นแอปพลิเคชันที่อำนวยความสะดวกให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ต้องการซ่อมแซมบ้านนะครับ
ดาวน์โหลดมาไว้ใช้นะคะ ใช้งานง่ายมากเลยสำหรับแอปพลิเคชันเรียกช่างนะคะ ใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดรีบดาวน์โหลดเลยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ ติดตามรับชมกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณทางช่อง ห้า เอช ดี กดหมายเลข ห้า ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ปุ๊กพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ